ครับวันนี้ ลองมาทำ เมนู เจียวไข่กัน แต่เรา ไม่ทำแบบเดิมๆที่พ่อเราสอนแม่เราสอนนะ แต่เราตอกไข่ตีไข่แล้วก็ปรุงรสไปเลย แล้วเราก็ตั้งกระทะปุ๊บใส่น้ำมันปุ๊บแล้วก็ เอาเทไข่ลงไปเลยไม่ต้องรอให้น้ำมันมันร้อน แล้วน้ำมันก็จะค่อยๆร้อนแล้วก็ไข่มันก็จะ เริ่มสุกไปเอง ทำสูตรนี้ มันจะฟูและกรอบ และไม่อมน้ำมันที่สำคัญคือไม่อมน้ำมัน ย้ำนะครับไม่อมน้ำมัน พอไข่สุกแล้ว น้ำมัน จะเหลือเท่าเดิม จะหายไปก็นิดหน่อย ก็ เป็นเมนูสุขภาพ อีกชนิดหนึ่ง ดูครับ พลิกกลับมาอีกด้านนึง เนื้อนี่เด้งออกมาเลย เคาะปุ๊บนี่ดังแก๊บแก๊บแก๊บเลย กรอบครับ การันตีครับ นะครับพลิกกลับมาอีกรอบนึงก็ พอละ ให้มันนุ่มๆบ้างให้อีกด้านนึงกรอบให้อีกด้านนึงนุ่ม กำลังดีนะดูน้ำมันจากในกระทะครับนะ เหลือเท่าเดิม นะครับพอตักมาเนี่ยโอ้โหดังแก๊บเลยโอ้โหพอใส่เข้าปากเลยฟินเวอร์เลยครับ มันรู้สึกไม่เลี่ยนน้ำมัน ลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ